สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์กันในหัวข้อ ตอนนี้คนที่แอบชอบคุณอยากบอกคุณว่ายังไงนะครับ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายเนาะ ฝากติดตามผลงานทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ ช่องหลัก ช่อง pick a card แล้วก็ช่องนี้นะครับ อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปเราไปฟังคำทำนายกัน ตอนนี้คนที่แอบชอบคุณอยากบอกคุณว่า อดทน อึดอัด อยากจะเจอ อยากจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะครับ รอเวลาอยู่ รอจังหวะอยู่นะครับ แอบชอบก็แอบจริงๆอะเนาะ <laughs> แอบอยู่จริงๆอะนะครับ แอบชอบจริงๆนะครับ เก็บอาการนะครับ เก็บอาการ ชอบแต่ก็เก็บอาการนะครับ รู้สึกจะแย่นะครับ รู้สึกจะแย่เวลา ที่อยากจะบอก อยากจะเข้าหา อยากจะคุยด้วย แต่ก็ไม่ได้คุยนะครับ รู้สึกแย่จริงๆนะครับ แล้วก็จริงๆอะอยากจะไปมาหาสู่คุณบ่อยๆนะครับ อยากจะไปหาคุณบ่อยๆนะ อยากจะเจอคุณบ่อยๆ อยากจะพบกับคุณบ่อยๆ เขาตัดสินใจอย่างชัดเจนแล้วนะว่าเขาชอบคุณนะครับ เขาชอบคุณจริงๆนะครับ ตัดสินใจอย่างชัดเจนแล้วไม่คลุมเครือนะ ความรู้สึกของเขาชัดเจนว่าชอบคุณจริงๆนะครับ แอบส่องแอบมองแอบติดตามเรื่องราวของคุณอยู่ตลอดนะ บางทีนะครับ บางทีเขาก็วางแผนเพื่อที่จะได้มาเจอคุณนะครับ วางแผนเพื่อที่จะได้มาพบมาคุยกับคุณนะ เขาอยากบอกว่าเขาอยาก คบกับคุณแล้วนะครับ ช่วยรับความสัมพันธ์นี้ได้ไหมช่วยรับรักเขาได้ไหมช่วยรับความสัมพันธ์นี้ได้ไหมนะครับ ตอนเนี้ย เขารู้สึกว่าคู่แข่งเขาเยอะซะเหลือเกินนะครับ <laughs> เขารู้สึกว่าคู่แข่งเยอะเหลือเกินคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์หรือเปล่าเนี่ยนะครับ เจ้าของคลิปนี้ที่เข้ามาดูนะครับคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์หรือเปล่าเนี่ยเขารู้สึกว่าคู่แข่งเขาเยอะเหลือเกินนะครับ แต่ก็สู้นะ เขารู้ว่าคู่แข่งเยอะแต่เขาก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับอยากจะเป็นหนึ่งในนั้นจริงๆนะ อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกเลือกนะครับ เขาบอกว่าเขามีความหวังนะ ตอนเนี้ยเขามีความหวังว่าคุณจะมองเขาบ้างนะครับ คุณจะมองเขาบ้างคุณจะพิจารณาเขาบ้างนะครับตอนนี้เขาพยายามทำตัวให้มีเสน่ห์นะครับพยายามทำตัวให้ดูดีขึ้น พยายามทำตัวให้ดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับ <laughs> เขาแอบชอบคุณจริงๆนะเนี่ยนะครับชัดเจนเลยนะว่าแอบชอบจริงๆนะครับตัดสินใจแล้วด้วยว่าแอบชอบนะครับว่าชอบว่าจริงจังนะครับ แล้วทีนี้ ที่เหลือก็ คุณจะเอายังไงแล้วแหละนะครับที่เหลือแล้วก็อยู่ที่คุณแล้วแหละครับว่าจะพิจารณายังไงนะ แล้วไพ่แนะนำว่ายังไง ไพ่แนะนำว่า ค่อยๆ พิจารณาดูลองดูเขาดูนะครับ ลองศึกษาดูลองดูเขาดูดูพฤติกรรมของเขาดูนะครับแล้วลองพิจารณานะครับ ตามนี้นะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่มารับชมผลงานของต้นนี่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ